ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับยังเหลืออีก2หมู่บ้านนะครับที่ยังน่าเป็นห่วงก็คือพื้นที่บ้านโพทองและที่บ้านนา ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยยังใช้ชีวิตอยู่กันภายในบ้านนะครับถึงแม้ว่าการสัญจรระหว่าง2พื้นที่จะเป็นไปด้วยความยากลำบาก ติดตามครับกับคุณจินตนากุศลผู้สื่อข่าวรายงานจากพื้นที่ตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับสวัสดีครับ
จุดที่เรายืนอยู่กันตรงนี้นะคะก็คือบริเวณถนนในพื้นที่บ้านโพทองค่ะเลยออกไปก็จะเป็นพื้นที่บ้านนานะคะซึ่งสองหมู่บ้านนี้ในพื้นที่ ตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองยังได้รับผลกระทบน่าเป็นห่วงอยู่นะคะตั้งแต่ที่ทีมงานของเราติดตามสถานการณ์กันมาตั้งแต่ช่วงเช้านะคะปริมาณน้ำจากพื้นที่ตรงนี้นะคะลดลงไปประมาณ20เซนติเมตรค่ะแต่ว่าณปัจจุบันนะคะเขาบอกว่าน้ำนั้นกลับเพิ่มสูงขึ้นมานะคะอาจจะมีผลกระทบมาจากฝนที่ตกต่อเนื่องค่ะในช่วงบ่ายที่ผ่านมา ทั้งนี้นะคะเราก็จะเห็นการระดมความช่วยเหลือจากหลายหน่วยงานที่เข้ามาในพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรถออฟโรดยกสูง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานราชการนะคะแล้วก็ยังมีจากชาวบ้านในพื้นที่ค่ะที่นำรถส่วนตัว รถแทรกเตอร์ค่ะมาช่วยลำเลียงรถยนต์ทรัพย์สินมีค่าของประชาชนด้านในย้ายออกนอกพื้นที่นะคะเพราะว่า เป็นการคาดการณ์ค่ะว่าสถานการณ์น้ำนั้นอาจจะเพิ่มสูงขึ้นในค่ำคืนนี้ค่ะ ในส่วนของการสัญจรไปมาระหว่างพื้นที่บ้านนาและบ้านโพทองนะคะมีน้ำลึกและก็ไหลแรงเป็นบางจุดชาวบ้านในพื้นที่นั้นก็ได้นำรถ แทรกเตอร์นะคะเป็นของผู้ประกอบการในพื้นที่ค่ะมาช่วยกันขนส่งน้ำดื่มอาหารรวมทั้งบริการยกรถยนต์นะคะทรัพย์สินมีค่าต่างๆออกนอกพื้นที่ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีรถช่วยผู้ประสบภัยจากทางกองทัพเรือรวมทั้งรถบริการจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรือจากหน่วยกู้ภัยหลายๆพื้นที่นะคะทั้งในจังหวัดระยองเองส่วนกลางนะคะก็ลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านกันอย่างต่อเนื่อง และในช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะมีปริมาณฝนตกหนักนะคะน้ำกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกชาวบ้านอาจจะในจุดนี้ค่ะก็ทำให้เกิดความกังวลใจนะคะจึงได้มีการร้องขอนะคะว่าให้มาช่วยขนทรัพย์สินมีค่านะคะบางรายรถยนต์ยังอยู่ในบ้านอีกหลายสิบคันค่ะ เราไปฟังสัมภาษณ์ชาวบ้านที่เข้ามาช่วยเหลือกันในส่วนนี้ค่ะ
แล้วอยู่ข้างในอยู่แล้วครับตอนนี้ก็เห็นผู้คนเดือดร้อนก็เลยออกมาช่วยครับเป็นรถของเถ้าแก่ครับ ช่วงบ้านนาไปถึงแยกบ้านโพครับโพทองนะครับ ออกถนนใหญ่เลยครับ ก็เห็นเถ้าแก่บอกว่าปีนี้หนักสุดเลยครับ รอบปีนี้ครับ
ร้อนอยู่ค่ะไม่มีไฟ แล้วก็ พวกเข้าห้องน้ำลำบาก ก็จะ ขนของขึ้นให้เร็วกว่านี้ค่ะ
อืม
เพราะว่าน้ำมันมาเร็วมาก
อันนี้ถ้า อืม
เตรียมตัวไม่ทัน
อืมอันนี้เขามีการแจ้งเตือนหรืออะไรไหม
มีค่ะ
อืม
แต่ก็มันก็ไม่เคยมาเยอะขนาดนี้ค่ะ
ขณะที่หมู่บ้านท่ากระชายตำบลทุ่งควายกินค่ะรับน้ำต่อมาจากหมู่บ้านหนองกระเพาะที่ท่วมมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะและช่วงดึกของคืนวันที่ 8 ค่ะก็มีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นไหลข้ามทางเข้ามายังหมู่บ้านท่ากระชายชาวบ้านได้รับผลกระทบประมาณ 30 หลังคาเรือนและก็ทยอยขนของขึ้นสู่ที่สูงกันตลอดทั้งวัน ทั้งนี้ค่ะผู้นำชุมชนก็ได้มาสำรวจความเสียหายนะคะพร้อมที่จะจัดเตรียมอาหารปรุงสุกให้กับชาวบ้านในทุกครัวเรือนเพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อน ทางด้านของประตูระบายน้ำคลองโพค่ะเปิดประตูระบายน้ำทั้งสองบานเปิดให้น้ำได้ไหลออกสู่ทะเลผ่านคลองโพ ออกทะเลไปในพื้นที่ทุ่งควายกินนะคะโดยลักษณะการไหลของน้ำนั้นก็เป็นไปอย่างคล่องตัวดีค่ะซึ่งก็จะให้ช่วยให้ชาวบ้านในพื้นที่ท่ากระชายนั้นได้สบายใจนะคะว่าถึงจะท่วมอยู่ในพื้นที่ก็คงจะท่วมไม่นานเพราะว่า พื้นที่นั้นติดอยู่ใกล้กับประตูระบายน้ำคลองโพค่ะหลังจากนี้นะคะการช่วยเหลือของหน่วยงานในพื้นที่ค่ะก็คงจะต้องทำให้ชาวบ้านนั้นได้รับความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นอย่างแรกก่อนอันดับแรกนะคะในส่วนนี้ค่ะหลังจากน้ำลด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะได้สำรวจความเสียหายเพื่อที่จะเยียวยาประชาชนให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงเท่าเทียมกันต่อไปค่ะทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน